Bucha Khruth ขอพาทุกท่านมาบูชาองค์พญาครุฑที่วัดแก้วเจริญ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เมื่อมาถึงแล้วทาง Bucha Khruth แนะนำให้มายังวิหารหลวงปู่หยอด เพื่อกราบไหว้รูปเหมือนและสรีระสังขารของหลวงปู่หยอดอดีตเจ้าอาวาสก่อนนะคะ และเมื่อเดินต่อมายังหน้าอุโบสถจะพบกับองค์พญาครุฑ พญาเวนไตยราชปักษีรัตนวิสุทธิ์ องค์พญาครุฑมีร่างกายกำยำ สยายปีกสวยงาม ยืนเหยียบเงินเหยียบทอง รวมถึงมีใบหน้าที่เข้มขลังและดุดันมากๆค่ะ เชื่อกันว่าการบูชาพญาครุฑจะช่วยลบล้างสิ่งไม่ดี ลบล้างอาถรรพ์ นำความเจริญมาให้แก่ผู้ที่บูชา สำหรับท่านที่มีความศรัทธาในองค์พญาครุฑสามารถแวะเข้ามาที่วัดแก้วเจริญกันได้นะคะ